สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นหมกปลาลูกคอกจ้า ตบมือเลยมีแบบเมนูนี่ รอมาโดนจ้า บ่ได้กินโดนแฮงเมนูนี่ ใหญ่เนาะ เอิ้นปลา มีแบบมันใหญ่ขึ้นนี่
เต้นอยู่
ปลาดุกปลาค่อละติ
แม่น
พุ้นน่ะ คือได้ไปสอนมีแม่ บ่ได้ถามเลยไปถ่ายในตัวนี้
จ้า เก็บยางแล้วแม่ก็เลยลงไปสอน
พอดีเมื่อกี้เฮ็ดงานจ้ะ กำลังอันหัดวาดรูปว่าสิไปแข่งงานภาษาไทยว่าซั่น มาเฮ็ดแข่งกับซุมอ้าย ม.4 ม.5 ม.6 กันแหม
จ้า
บ่ลองเบิ่งว่าจั่งซี้มันสิรอดบ่ว่าซั่นเป็นไดแม่เฮ็ด
ได้หลาย
แม่พึ่ง
อันนี้เป็นฮอดปลาซิว
รูปเป็นไดแม่เฮ็ดว่าก็หลายรูปละ
แม่เอามาให้เบิ่งกันเด้อ
อันนี้เป็นหยังเขาเมียเขาเอิ้น
ส้มปลาจ่อมแม่เฮ็ด
โอ้ ส้มปลาจ่อมน้อย
แม่น
พุ้นน่ะ
ปลาที่ได้
โดนบ่แม่นี่เฮ็ดจั่งซี้นี่
ปลาเนี่ยมันแยกออก
โดนบ่นี่วะ แม่สิเฮ็ดให้มันส้มๆ โดนคักบ่
แม่น เพิ่นหัดลองเบิ่งสิผ่านบ่ เพิ่นว่าหัดซื่อๆ นั่นน่ะเอาตัว
บ่ได้เอาอีหลีจ้า นี่เลยลองเบิ่งหันบ่รอด คือบ่เฮ็ดต่อนะแม่ เฮ็ดแบบเฮ็ดแนวอื่น
แข่งจ้า อวด
สิรอดบ่แล้ว อวดติ
จ้า เอาเข้าเรื่องเฮาต่อ
จ้า ต่อไปก็สิมาตำบักหุ่งพร้อมจ้า เออ มีแม่หมกปลาลูกคอกแล้วก็มาตำบักหุ่งแซ่บๆ มีมะเขือเทศ มีพริกแห้ง มะนาวพร้อม น้ำปลาร้า ผงชูรส แค่นี้พอจ้า เมนูนี้
อันนี้ให้ง่ายค่ะ
ส้มเปรี้ยวนัว อันนี้บ่เน้นหวานจ้าเนย ใส่นี่มี
ใส่เกลือ กับผงชูรสสองอย่าง
น้ำปลาร้าไว้ใส่บ่
เอ้ย ใส่จักหน่อยก็ได้เนาะ
แม่น ปรุงจักหน่อย เนยอยากไปถ่ายสอนสู่เบิ่งอยู่จ้า แต่ว่าอาจจะบ่ได้ไปเนาะ มีทัวร์งานหลายจ้า
ปลาขอนจ้า มันเลยได้ปลาซิวนำ
ถ้างานเก่าที่เนยบ่ได้ไปอาทิตย์หนึ่งจ้า ก็บ่ทันแล้วอยู่งานปัจจุบันนะมีแม่ แล้วก็มีงานแข่งกิจกรรมอีกก็สิบ่ได้ไปสอนสู่เบิ่งจ้า ตอนแรกว่าสิไปสอนนอกสถานที่เนาะ มีเลยบ่ได้ไปจ้อย ก็เลยเป็นอยู่เฮือนเฮ็ดงาน
หอม
ๆ จ้า หอมแท้บัดทีนี้มีดแม่ อุ้ย หอดปลาดุกน้อย
แม่น เป็นปลาคอน
ปลาดุกปลาค่อจ้า
ปลารดน้อยนี่
อาจจะได้มีเพิ่นไปสอนอีกเนาะ มีเนาะ เอาฮวกได้แม่บัดนี้ สิกินหมกฮวก
<laughs> บอกอ้ายเลยหมกฮวก
ก็บ่นั้นแม่ แม่เฮ็ดจะกินไหม เมนูกุ้งมื้อเช้านี่เนาะ
แม่น
ผู้ดีเนยมื้อนี้เฮ็ดสองคลิปจ้า เลยสิลงคลิปหลังเนาะ นั่นสิลงก่อนจ้า
จ้า ลืมซอยอันนี้ใส่เค็ดเล็ด
นี่ก็สิเป็นแครอท โอเคจ้า ตามน้องเนยแล้ว
ใส่หลังให้มีดเท่า
นั่นเด้มีด นั่นเด้มีดแม่ มีดกล่องนึงเลย
บ่มีดบางๆ นี่ไหม แม่ลูก พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ หนังสือเนยบังบ่ นี่ก็ไปกะสิ
ใจเย็นๆ จ้า
เอาตะไคร้ลงเลยจ้า บ่ฟ้าวจ้า เนยก็บ่ฟ้าวคือกัน บางเทื่อเนยก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จ้า เนยก็ขออภัยไว้ ณ ตรงนี้จ้า มีคลิปใดแบบว่างๆ เนาะ มีเนาะ หรือว่ามันเด้งขึ้น
ตอบซ่าจ้า
แม่น ตอบทุกอันจ้า แต่ว่าอาจสิช้าจักหน่อยจ้ะนะ บางเทื่อมันก็บ่เห็น
ใส่หลายหอมหลายได้ลูกนี่ มันสิหอม ยามเฮากินถึงอะ
เพราะว่าช่วงนี้เนยรู้สึกว่าเนยบ่ค่อยได้ตอบเมนต์จ้า แต่ว่าสิพยายามตอบทุกอันจ้า
ตอบแต่ช้าเนาะลูก
แม่น บางทีเฮ็ดงานนะแม่ แล้วเฮ็ดก็ดึกมาก็ค่ำสิแม่ บางทีก็ดึกจังซี่แม่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดตอบคอมเมนต์เลย บ่ให้มีเมนูแนะนำเกี่ยวกับหน่อไม้คือเก่าล่ะจ้า ทักก็แนะนำได้เลย แต่ว่าเมนูเก่าก็บ่ทันเฮ็ดอยู่จ้า
กำลังขึ้นสับลาบอยู่
เมนูเก่าก็บ่ทันเฮ็ดจ้า ที่ขอมา แต่ว่าก็สิเฮ็ดอยู่
ตีน เพราะว่าสิหายแล้วเนาะ ใกล้แล้วล่ะ
ตีนมาเนี่ย เท่านี้ก็สิหายแล้วจ้านี่ อีกนิดเดียว แต่ว่าเล็บมันบ่มี มันเลยเป็นบางๆ แม่ มีแต่เนื้อเนาะ
ของฟางเหยียบบ่มื้อก่อนนี่ เกือบตายบ่ลูก
แม่น อย่ามันน่ะ แม่น อย่ามันหนองแตกพัวออก
ของฟางถอยเหยียบเอี้ยเฮ้ย
ซอยตะไคร้ใส่จ้า หลายๆ เลย
แม่น
แล้วก็หมกจ้า บ่ได้โดนจ้าเมนูนี่ ปลาเฮาถ้ามันสุกจักหน่อยเนาะ ว่าปลามันสุก มันสุกง่ายอยู่แล้ว เฮาก็สิไปตำบักหุ่งกันเลยจ้า ระหว่างหมก ว่าเฮาเอาไปข้าง ข้างหม้อหนึ่งว่าแม่นนี้ว่าเผา
บ่แม่ หมกเผาเอา มันจะหอม
ไฟ โอ้ แม่คือใส่ทุกอันเนาะแม่ตะไคร้
แม่น ใส่อันนี้ก็พอ
ยิ่งหลายยิ่งหอมจ้าตะไคร้อันนี้
ใส่หลายแฮ่งแซ่บเด้อลูก
ใส่หลายยิ่งแซ่บ
มันอ่อนพร้อมเด้ นั่น
พอแล้วเด้อ
ปลาเฮาหลายแม่ลูก
โอ้ ใส่อีกสนะนี่แม่ อย่ามันคาว
ปลาเฮาหลายแม่ลูก
ว่าไม่ว่าเอาเด้อจ้า บางทีซื้อนำร้านมันก็คาวเด้ออีแม่ หนึ่ง ที่เราอยู่ไว้โดนเนาะ มีเนาะ อาจสิถืกแดดถืกหยังจ้า เอาไว้โดนจังซี่นะ ก็เลยเฮ็ดเองที่แซ่บๆ ตามสบายเลยของจ้า ตามแซ่บๆ มักเค็ม มักนัว มักปรุงรสชาติจั่งใดก็ปรุงเพิ่มเอา เมนูบ่ได้เสียเงินได้ไหม เมนูจังซี่
จ้า ที่แรก
เสียค่าเครื่องปรุง
ที่แรกแม่ว่าสิบองแจ่วเด้น้อง <laughs> ว่าอยากกินตำบักหุ่ง อ้าว พอแล้ว
แม่เฮ็ดแกงหน่อ เอ้ย มื้อนั้นเฮ็ดหน่อไม้เฮาซะเนาะแม่เฮ็ด
จ้า
คุยไว้ก่อนจ้า หน่อไม้กับโครงไก่บ่แม่ กับไก่บ่
จ้า
แกงใส่กันบ่แม่เฮ็ด
ป๊าดเลยล่ะ
อีแม่ว่ามันบ่เคยเฮ็ดจ้า เหตุผลมันเลยยังบ่ได้เฮ็ด ให้อีแม่ว่าเคยเฮ็ดแล้วก็สิได้ซื้อมาเฮ็ดแล้วเนาะแม่เฮ็ด
แม่น
ใส่กะทิบ่แม่เฮ็ด อันนี้เฮ็ดนะ แต่บ่ได้ซื้อข้าวเจ้าบ่มาสดใส่
กับข้าวเหนียวเฮาก็ได้
จ้า ว่าสิมาหมกกันเลย อุ้ย หอมปลาแดกแฮงจ้า กลิ่นนี่ หอมปลาแดก กลิ่นตะไคร้ กลิ่นนั่น ผักอีตู่จ้า
ซ้อนกันหลายๆ เนาะจ้า
ใบตองแม่คือเหี่ยวแล้ว มันไปโดนไฟบ่
ไว้แม่ตั้งเอาใส่แดด
โอ้ มันยังสิบ่หักเนาะ
ต้องเฮ็ดแบบนี้
จ้า ได้อีดอกสองหมก เฮ็ดหมกใหญ่ๆ เอา เฮ็ดหมกน้อยได้มี
สามหมก ย่านนานสุก
บ่ เอาสี่หมกไปเลยซั่นน่ะ
<laughs>
ใส่อีกหน่อยโลด นั่นล่ะ เบิดน่ะ
ตั้งไฟเลยจ้ะ
พุ้นน่ะ ได้อีกสองหมกอีหลีจ้ะ นี่แบ่งเลย ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะแม่เฮ็ด นี่ โอ้ มันได้สามบ่แม่เฮ็ด คือหลายอยู่แท้ล่ะ
หมกอาจจะบ่งามแต่ว่า
ห่อหมกจ้า แงบ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเฮาแงบ ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้หยังก็ได้จ้า
เอ้า น้องฟางเอาไปใส่แล้วเนาะนี่ คือเห็นอันเดียว
มันตกบ่ มีลมได้เมื่อกี้
บ่
แม่บอกสถานการณ์ด้วยมีบ้านเฮาซุมื้อนี่ อุ้ย ฮ้อนจ้า ยังฮ้อนยังเห็ดสิออกนี่ หน้าฝนอยู่บ่มี
หน้าฝนอยู่ลูก แต่ว่าฝนจะถิ่มช่วงแล้วว่าซั่น ช่วง
แห้งแล้งเนาะ ได้ยินข่าวว่าสิตกแฮง เจ้านี่ก็สิ โอ้ย ตอนแรกสบายใจแล้ว มื้อนี้ครึ้มมาแล้ว ตอนเที่ยงมาเฮ็ดสบายใจแล้วจ้า ว่ามันสิตก บ่ตก
สองหมก มันได้สองหมก
มันฮ้อน อู้ มันฮ้อนลูกโดดบ่มีเฮ็ด สังเกตจ้า เมื่อกี้บ่ได้เบิ่ง เนื้อบ่กินดอก <laughs> ย่านแสบท้อง แม่ ฝนตกมันตกช่วงใดคือมีแม่ เอียนเฮา 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะ
แม่น
ฝนนั่นมักตกยามกลางคืนจ้า แล้วก็บ่เนยก็บ่มัก บ่มัก
อีกสองหมก เฮาไป
อีแม่ก็กำลังสิไปนั่นแม่ ไปเอาอี
ย่างไฟ
ไปกรีดยางจ้า ฝนก็มาเลยแม่เฮ็ด พึ่มพึ่มพึ่มมา อีแม่อิดนอนปั๊บเซาปึ๊บติแม่เฮ็ด เหมือนนัดกันมาเวลานี้เด้อว่าซั่น
อีกเนาะ
แต่ว่ายามเว็นมันฮ้อนคักจ้า เนยอยู่บ่ค่อยได้ก็เลย ก็สิว่าให้ตกโลด ตกโลด บ่ตกแม่มีดแม่บางเทื่อก็หนหวย
ได้อีกสองหมกอีหลีลูก
หมกเดียวพอแล้ว หมกหนึ่งอะแม่
แม่ยันบ่สุกง่ายเด้ลูก
เอ้ย หมกหนึ่งก็หมายล่ะแม่
ถูกต้อง
ไปสองหมกแม่พอดี
พอดีเนาะ
ถั่วต้ม
ใบตองใหญ่
พอแล้วแม่ อู้ แล้วว่าใบตอง เออกะสิประมาณนี้จ้า เอาไปย่างไฟสั่นบ่มีแม่
แม่น
บักหุ่งคือได้หลายแท้ ซอยเอาข้างจ้า โอ้ นี่ก็สิถ่ายตำบักหุ่งให้เบิ่งอยู่จ้า มันบ่โดนโพด
เอา
ก็เฮ็ดอีกหมกหนึ่งจ้าเนี่ย สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้าว่า เฮ้ย เบิ่งเนาะมีเนาะเมื่อกี้จ้า
เอาฟางเอาไปใส่บ่บัดนี้
ต่อไปก็สิรอให้มันสุกเลยจ้า เฮาก็สิไปตำบักหุ่งกันเลยเนาะแม่เย็ด
จ้า ไปหาไม้ค่ะ
สวัสดีจ้า มาจากยิมกันจ้า
จ้า
ว่ามันตอนกินสวีดัสสวัสดีเก่าละจ้ามื้อนี้ เมนูยังเก่าที่มีแบบนี้ไหม ถ่ายตอนแรกก็จ้า ตอนของฟางมันหมกหนึ่งเลยจ้าพี่ ของฟางก็มี ของน้องเนยก็มีจ้า ท่ามกลางสายฝนเลยบัดนี้บรรยากาศถือว่าดีจ้า บ้านน้องเนย สิละมีผักจะงามวะ ปลูกยังสิงาม
ไก่เลย ถุงใหญ่เลย ปลาลูกคอกก็ได้ หอดได้ถึงใหม่ๆเลย
เบิดอายซื่อจ้ะ กล้องเลยบ่งามเนาะมี
แม่น
แซ่บ หอม หอมปลาจ้ะ หอมตะไคร้ แม่นของเนื้อปลาได้มีแม่กินวะ
ลืมบักหุ่งไปเลยเด้อ
บรรยากาศฝนตกจ้ามื้อนี้ เลยจ่มยองเว้นน่ะ บ่ตกจักเทื่อนะมีแม่ ตกอีหลีจ้าบัดนี้เลย ตกใส่เฮ็ดคลิป โอ้ มันน่ะเสียรถไปหลายอย่างนะเนาะ มีด มีทางโค้งจ้า ผักเกษตรคือยอดงามจ้ะ ใหญ่พร้อม
เนาะ
แม่น ไปชิมดู ชิมดู โชว์ดู
แซ่บดีจ้ะ
จังเลยว่าจ้า คลิปนี้สิไปลงมื้ออื่นจ้า คลิปนี้
บาย งานของเรา
โอ้ เตรียมมื้อนี้แม่ไม่ได้รับจ้างจ้า ได้ไปเวลามาเฮ็ด
วันเสาร์
ถ้ามันกรีดยางพร้อมจ้า นี่ก็เป็นห่วงสุขภาพเพิ่นอยู่
บ่แม่น ฝนตกก็บ่ได้ไปเด้จ้า กรีดยางแม่บ่ได้ไปกรีด
มันมีงานไปเรื่อยๆ บ่มีแม่
จ้า
จ้า นี่นะคะ ผักเขาบ่ได้เก็บหลายปานใดจ้า เพราะว่าได้เรามีแม่มันเก็บยาก มันจืดเนาะ เป็นสิเนาะ มันเป็นมันลิ้น แซ่บแฮงเด้อจ้าเมนูนี่ แนะนำใจตามได้เลยจ้า จึงได้บอกเลย
หอม มันไม่กินปลาแดกเลยเนาะ
เออ ลืมไปตัวไม่เย็น ตอนแรกว่าจะถ่ายตำหุ่งสู่เบิ่งจ้า เตรียมแล้วทุกอย่างแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเฮ็ดงานจ้า เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งเลย เบิ่งเวลาคลิปมันได้แบบโดนแน่เนาะ มีเนาะ 8 นาทีจ้า
ลมบอกเลย
เลยว่าอีแม่ตำเลยนะ ตอนแรกคือว่าสิแป๊บเดียว ไม่ถ่ายโดนโพด โอ้ มันใหญ่เนาะ มีเนาะ ปลารสปลาหลาดเลยนี่ แม่ เลย ปลาลูกปลาคอ ล้างให้ดีแล้วจ้านี่ ปลา ตัวจิคะอันนี้สิยาดอกข้าวมาทำไมวะ มาหน่อยส้มนี่มา โอ้ย
โอ้ หมูฟัง
ตำมันก็เผ็ดแห้งจ้า ใจแห้ง
แซ่บเลย แซ่บเลยลูก
แซ่บอยู่
ตำแบบบ่ได้ใส่น้ำตาลมันเลยแซ่บ ใส่นิดเดียว ซ้ำบ่ใส่
แม่ยึด ตำบักหุ่งน่ะ น้องเนยใส่น้ำตาลโลดน่ะ มันบ่แซ่บมีแต่ว่า อันนี้มันเป็นหยาๆ เลย แบบไม่ตัดรสเลย แต่ว่ามันบ่แซ่บ
มันบ่คืออันน้ำตาลปี๊บจะลวก มันใส่นิดเดียว ก็ตัดรส เพราะว่าให้มันอันเผ็ดโพด จังซี่แม่ลูก มันนัวๆ
บางทีแม่ใส่น้ำตาลหลายโพดจ้ะ บ่แซ่บ บางทีหวานไปเลยแม่
คันหวานบ่แซ่บเนาะ
แม่น
ใส่แต่บ่ให้หวาน
ถ้ามันเผ็ดอีหลีก็กินเปรี้ยวจ้ะ เพิ่มเปรี้ยวลงเลย ถ้ามันเค็มเดี๋ยวมี
ชูรส <laughs> ชูรสอย่างเดียว จ้ะ กินเกลี้ยงตับเลย
มาถ่ายเฮามาเฮ็ด นี่ล่ะมาเฮ็ด ไอ้ทักก็บ่ได้มาถ่ายนำจ้า เพิ่นไปนาบ่มาเฮ็ด
แม่น
เพิ่นไปสอนฮวกอีกแล้วบ่นี่
จัก มันเป็นปลาขอนให้ดู
ช่วงนี้หาหยังหยังก็เสียมานี่อะจ้า เสียดายบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะมาเฮ็ด คันมันปกติบ่มีงานบ่มีหยังจ้า เลยไปถ่ายอันใดอยู่นี่ อันนี้งานหลายคักเด้มีเฮ็ด งานรัดโตเลยแม่มีเฮ็ด งานปัจจุบันก็บ่เฮ็ดจ้า งานบ่ได้ทำมาอีกเด้มีเฮ็ดบ่ล่ะ เลยว่ารับบทหนักอยู่ แต่ว่ามันนางเอกละครบัดนี้ ว่าสิไปอยู่ได้มีแม่อาทิตย์เมื่อกี้ แต่ว่าปวดขาอีหลีจ้า เพราะว่าตอนนี้ก็เซาแล้วจ้า บ่ค่อยปวดแล้ว แต่ว่าก็พยายามบ่ให้คนมาเหยียบ บ่ให้เหยียบแบบหนักๆ อิหยังก็สักพับเนาะมาเหยียบ เพราะว่ามันมีแต่เนื้อ
เหยียบสิ
ในห้องตายแล้วมี
เพิ่นแดงอีกบางของฟังนะ โอ้โห หวงคัก กินหมดเลย กินหมดเดียว
มันคำไทย
ตำหุ่งเหลนต่อ แซ่บดีนะ มันหอมเนาะ กิน โอ้
อิ่มท้องอะจ้า อยู่ท้องจ้า มันรู้สิมีประโยชน์ เขาเรียกนักว่าเรามีเรากินปลาจ้า วิตามินหลาย
ปลาหลายตัวพร้อม
แม่นจ้า แล้วคลิปนี้ก็สมควรละจ้า ให้มากินกันฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย